สวัสดียามเช้าครับ ผมแม่โขงออนทัวร์ พามาเที่ยวตลาดเช้าเมืองปากเซ แขวงจำปาสัก สปป.ลาว กับบรรยากาศในช่วงเวลา 7 โมงเช้าครับพี่น้องครับ หมากทุเรียนจากเมืองปากซองมาขายในตลาดเช้าครับพี่น้อง ทั้งหมากทุเรียนทั้งหมากนัดครับพี่น้อง หลายแฮงครับ แนวกินแนวแซ่บผลไม้ที่ลาวใต้ครับ เดี๋ยวย่างชมบรรยากาศตลาดเช้าครับพี่น้อง อาหารป่าธรรมชาติ ปลาน้ำโขงก็หลายแฮงครับ นี่เป็นโซนขายพวกผลไม้ครับ เป็นผลไม้ปลูกที่เขตเมืองปากซอง แขวงจำปาสักครับ เป็นดินแดนบริเวณครับที่ราบสูงนะครับพี่น้อง แนวกินผลไม้หลายๆ ครับพี่น้อง หมากม่วง หมากนัดครับ แล้วก็มีพวกขิงครับ หมากนาวครับ หลายแฮงครับพี่น้อง ตลาดใหญ่ๆ ครับ มันครับ มันแก้ว แล้วก็หมากนัดหลายๆ ครับพี่น้อง ข้าวโพด แล้วก็มีหน่อไม้เผาครับ หน่อไม้กระสักกำลังปรุงครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกเกือบทุกวันครับพี่น้อง ตั้งแต่ที่ผมมาออกทริปที่ปากเซครับพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้พวกมีอาหารธรรมชาติขายในตลาดหลายครับ แล้วก็ในช่วงนี้ปลาน้ำโขงกำลังขึ้นครับพี่น้อง พวกปลาอีตุ แล้วก็ปลาพอนจะหลายครับพี่น้อง ปลาน้ำโขงครับ ปลายังแม่ค้า ตัวละลายสินะครับ
ปลาขี้โกะ
ปลาขี้โกะเนาะ อันนี้เนาะ
แม่น ปลาขี้โกะ แซ่บได้นี่
เป็นหยังกินแซ่บแม่ค้าปลานี่นะ
แซ่บอีหลีโดด
ปลาขี้โกะกับปลาสะอี ปลาใดแซ่บแม่ค้า
แบบนี้แซ่บกว่านี่
โดย โอ้ ปลาขี้โกะเนาะ เลือกซื้อมาเนาะ
แม่น ปลาขี้โกะ
ปลาขี้โกะพี่น้องเอ้ย ปิ้งกินเป็นแซ่บนะแม่ค้าเนาะ อันนี้
ปิ้งกินแซ่บ
ปลาน้ำโขงวะ
แม่น ปิ้งเบิดโตเลย
อันนี้ปลาเพาะครับ ปลาเพาะ ปลาธรรมชาติพี่น้อง ปลาน้ำโขงครับ ปลาน้ำโขง คือบรรยากาศครับพี่น้อง ตลาดใหญ่ขนาด เดี๋ยวเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งของตลาดครับพี่น้อง มันมีหลายซอยด้วยนี่ กะปูนาครับ กะปูนา แล้วก็พวกหมากถั่ว ปลีกล้วย แล้วก็มีหมากตองครับ อันนี้แค่บรรยากาศทางเข้าของตลาดครับพี่น้อง แนวกินแนวแซ่บหลายแฮงครับ จะเป็นโซนขายพวกพืชผักผลไม้ ชาวบ้านจากบ้านนอกเอาอาหารเข้ามาขายในตัวเมืองที่ปากเซครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกในช่วง 7 โมงนี่พี่น้อง แดดร้อนจัดเลยครับตอนนี้นะครับ หมากมี่หนังครับพี่น้อง
สามอัน 10 พัน
หมากทุเรียนครับหมากทุเรียน แม่ค้าทุเรียนปากซองวานี่ อันนี้ขายในแม่ค้าสินะ
โลละ50,000
โลละ50,000กีบเนาะโอ้โลละ100
โดย
บาทพี่น้อง ทุเรียนหมอนทองวานี่ฮะ
หมอนทองลาว
หมอนทองลาวเนาะ
โดย
โลละ100 บาทพี่น้อง หมากทุเรียนครับ เดี๋ยวค่อยไปซิมอยู่ที่ ถิ่นมันเลยครับที่เมืองปากซองครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ผมจะพายางเลาะชมบรรยากาศซะก่อนครับเบิ่งอาหารการกินพี่น้องลาวใต้ครับ ต้นกล้วยครับหมากกล้วยครับหมากกล้วย อันนี้จะเป็นรถเข็นขายอาหารกินซุปกับพวกอ่อมขี้เหล็กและพวกแกงครับพี่น้อง อาหารเช้าครับเป็นแม่ค้าเพิ่นย่างขายอาหารพี่น้อง
บ้านข่อยเฮ็ดมีตั้งแต่เช้า
โอ้ย20,000บ่ได้นะเอ้ย
เมนูปลาน้ำโขงครับ ปลาเก็ตครับพี่น้อง ปลาเก็ตแล้วก็มีปลาเพาะ
ปลาเจ็ดปลาเจ้าสู้เนี่ย
ปลาคิโก้วะนี่
ปลาคอ ตัวนี้ปลาคอ ตัวนี้ปลากิโกะ
ปลาคิโก้พี่น้อง
ปลาแสบเขา
โดย ปิ้งกินหรือก็กินแซ่บไหมคะอันนี้นะ
พี่
ปิ้งเนาะ แม่ค้ากินข้าวจะแซ่บไหมคะเนาะ
แซ่บยาก
มาจากบ้านใดแม่
มาแต่หน้าบาท
หน้าบ้านเนาะโอ้ปลาหลายเนาะ พี่น้องปลาสดๆเลยครับ ปลาคิโก้ปิ้งปลาก็มีครับพี่น้อง
แซ่บได้เอาบ่
ปิ้งปลาหมกปลาครับ แม่ค้าขายชุดใดแม่ค้าสินะ ปิ้งปลาพี่น้องปิ้งปลายังแม่นี่
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาปากเนาะ
แม่
ปิ้งปลาปากพี่น้องเลย ปลาน้ำโขงสดๆเลยครับปลาฮิโก้หลายๆครับพี่น้อง ปลาฮิโก้ปลาเพาะใหญ่ครับ นะครับพี่น้องปลานะ ปลาพอดีปิ้งกินแซ่บครับ
เอามาเบิ่งแต่เช้าก็มันดีเขาก็เอาติพอแห้งมากนี่ ถ้ามันดีพอแห้งมากเขาว่า
แม่ค้าขายปิ้งปลาครับพี่น้องปลาฮิโก้ครับ อันนี้ขายพวงใดแม่ค้าใช่ไหม
พวกก็ได้ 20,000
3,000กีบวะ
แม่
โอ้พี่น้อง
ไม่ไม้นั่นน่ะบ่าว
ปีละ40 บาทครับเงินไทยนะมาละ40 บาทครับพี่น้องนี่
โกไข่
ปลาฮิโก้เมไข่ครับ
ไข่นั่นนี่ปลาไข่
ครับ
ปลาพี่น้องเบิ่งซื่อๆบ่ซื้อ
เมนูปลาน้ำโขงครับ อากาศเริ่มร้อนจัดแล้วครับพี่น้อง น้ำผึ้งเดือน 5ก็มีครับร้านนี้นะนี่ เดี๋ยวเขาย่างครับไปชมบรรยากาศข้างในของตลาดครับ ตลาดเช้าที่ปากเซครับตลาดใหม่ปากเซหรือว่าตลาดดาวเรืองครับ ผักกระเดา ผักกระเดาปลาเพาะพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย เมนูปลาน้ำโขงครับปลาเพาะอันนี้น้ำยังแม่นี่นะนี่ น้ำยังแม่นี่นะ น้ำยังเลย
น้ำล้างปลานี่แหละ
โอ้ล้างปลาเนาะ โดย หมกปลาครับพี่น้อง
ว้าวหั่นแหละ
เอาทอกเกาเด้อ
เดี๋ยว
เอาอีก
อันนี้ขายยังไงแม่ค้าหมกปลานะ
อันนี้ถ้วยที่พันลูก
10,000 กีบวะ
เออแม่นแหละ
โอ้ยคนละ20 บาทเนาะ
เออ
เอาหมกหนึ่งไหมคะ
เออเออ
เอาถ้วยหนึ่งเลยไหมคะเด้อ
เออถ้วยหนึ่งบ่
10,000 กีบ
เออ10,000 กีบ
ปลายังแม่นี่
ปลาอันอิหยังร่วมสนิทเด้อ
ปลารวมเนาะหมกปลาอู้ปลาพี่น้อง
เออ
ซิมอาหารลาวใต้เรื่องเมืองนะเป็นรสชาติไหนนะ
เออเอา15เป็นยังสองอันอะ
เอา10,000 กีบบ่หมด
บ่10,000 กีบบ่เบิดบ่ว่าสิรุดให้
ตืมให้เล่าตี
เออเออมีแต่มาตืมให้
เติมให้เล่า
ตื้มเลยครับยังอยู่หมดครับ
เออมึง
ซิมเบิ่งซื่อนะ
เออเอาตืมเด้อ
อันนี้เอาเงินน้องนี่
เอาเงิน
เลย
ตืม
บ่สิ้น
ตืมเด้อน้องเอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ค้าใจดีพี่น้องครับคนแถมให้ตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
ขายเมนูหมกปลาอาหารกินซุปครับที่ตลาดปากเซครับพี่น้อง
โอ้ยเจ้าคนไทยบ่ลูก
โดย
โอ้
มาทางคนละทางนครพนมคนละ
ให้เงินเออ
ให้เงินละเด้อให้เงินละเด้อ
เด้อ
เด้อ
ใจหลาย
แล้วอาหารเช้าของคลิปนี้เมนูหมกปลาซิวปลาแก้วปลาขาวเป็นปลาถึก มองงอยน้ำโขงครับพี่น้อง คือบรรยากาศยามเช้าแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวที่ลาวใต้ครับ เดี๋ยวเขาอยากมาชมบรรยากาศในของตลาดครับตลาดโคตรใหญ่เลยพี่น้อง
คือตัวนี้ใส่3 ปีกับบ่เบิดดอก
หนังเค็มปากเซแล้วก็พวกหมากลิ้นจี่หมากไฟครับหลายแห้งครับ ที่ลาวใต้นะครับพี่น้องที่เมืองปากซองจะเป็น เมืองขึ้นชื่อในการปลูกผลไม้แล้วก็กาแฟครับเดี๋ยวเขาจะมีแผนเดินทางไปเที่ยวที่เมืองปากซองไปชมน้ำตกตาดเยืองแล้วก็ไปหาเลาะกินผลไม้ข้างทางพวก หมากทุเรียนแล้วก็หมากอะโวคาโดซึ่งเป็นไอ้บ่อนที่ปลูกขายที่ลาวใต้ครับพี่น้องที่เมืองปากอยู่ห่างจากตัวเมืองปากเซประมาณ30 กิโลเมตรครับพี่น้องโอ้ปลาน้ำโขงพี่น้องหลายแห่งครับ ปลาน้ำโขงสดๆเลยครับพี่น้องน่าหลายครับ เจอแล้วไหมคะเนาะสบายดี แม่ค้าขายปลาน้ำโขงที่ตลาดเช้าปากเซครับพี่น้องช่วงนี้ปลาขึ้นหลายนะแม่ค้าเนาะ
บ่ช่วงนี้มันห่วย
โอ้ยมันห้วยเนาะมาบ่ทันเนาะ โดยพี่น้องครับปลาน้ำโขงมีตัวใหญ่ครับร้านนี้ครับ เมนูหมกปลาครับไปกินระหว่างทางครับ แม่ค้าขายปลาครับพี่น้องเมนูปลาก้อยปลาอีตู้ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง ปลาอีตู้ปลาเพาะแล้วก็มีปลาเก็ตครับปลาเก็ตลายแห้งครับ แม่ค้าครับ แม่ค้าครับ มาช่วงไหนครับที่ว่าปลาหลายๆ สินะครับ
ปลาบ่ ปลาหลาย เดือนนี้บ่ มันบ่ได้ มันห้วย
มันห้วยเนาะ
บางเดือนมันนี่ปลาขึ้นหลาย
อ๋อ แสดงว่าต้องรอฝนใหม่อีกชุดหนึ่งเนาะ
คันฝนมาแม่นปลาหลาย อ๋อ คันฝนบ่มาแม่นปลาบ่มี
ครับผม ครับ ครับ ขอบคุณครับผม ครับ เป็นแม่ค้าร้านขายปลาเนาะครับ ประจำอยู่ที่ตลาดปากเซ ทั้งตลาดเช้าตลาดแลงครับพี่น้อง
ปากเซปลาหลาย
ครับ
เพื่อนผู้ชายก็รอคือกัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จะมากินกล้วยปลานำได้ไหมคะ
อยากเฮ็ดให้กิน คันเมียบ่ให้สิเฮ็ดให้กินโลด
โอ้ ขอบคุณครับผม <laughs> นะครับ แม่ค้าขายปลาพูดน่ารักมากเลยครับ เดี๋ยวยังชมบรรยากาศครับพี่น้องครับ เมนูปลาน้ำโขงที่ตลาดปากเซครับ มาถึงช่วงเพิ่นหาปลาบ่ได้ครับพี่น้อง แต่พอมีให้ถ่ายอยู่ครับ ร้านขายเห็ด แล้วก็มีทั้งไข่มดแดง แล้วก็มีเป็ดสดๆ จากคอกครับ โอ้ ครับพี่น้อง ร้านนี้ครับ กุ้งฝอยแล้วก็แมงกุดจี่ครับพี่น้อง ร้านนี้นะ ผักหวานป่าก็มีครับ กุ้งน้ำโขงครับ กุ้งฝอยครับ แมงดานา แล้วก็มีนี่ครับ ปลาไหลหรือว่าเอี้ยนครับพี่น้อง อันนี้แมงกุดจี่หรือแมงคาเนาะ แมงกุดจี่ครับพี่น้อง เขียดน้อยครับพี่น้อง เขียดน้อย แล้วก็จะมีพวกเมนูนี่ครับ ไส้กรอก แล้วก็มีผัดหมี่ครับ อาหารเช้าในตลาดปากเซครับ โซนขายเมนูปลาน้ำโขงครับ วันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวที่ตลาดเช้าปากเซ ลาวใต้ครับพี่น้อง ที่แขวงจำปาสักครับ สุดยอดเมนูปลาน้ำโขงครับพี่น้อง ขายเป็นกองเลยครับ หลายแฮงครับ ปลาอีตุ ปลาตองใหญ่ครับ แล้วก็มีเห็ดแซ่บครับพี่น้อง เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะหนังครับ หลายแฮงครับ ปลาคอน ปลาเอิน ปลาเพี้ยครับพี่น้อง มาแล้วครับ ครับผม เมนูปลาน้ำโขงครับพี่น้อง
มาอีกแล้ว บ่ได้เมือบ่ บ่ได้เมือบ่
ยังบ่ได้เมือครับ แม่ค้า ปลาเอินจะโลจักบาทครับ โลเท่าไหร่ครับแม่ค้านะ
โลนึง 90
90,000 กีบเนาะ
ได้แล้วนี่จะบ่แสดงจะบ่มีปลาบ่เว้ย
ปลาเอินครับพี่น้องครับ โลละ 90,000 กีบ เงินไทยอยู่ที่ประมาณ 180 บาทครับพี่น้อง ประมาณนี้ เป็นปลาที่เอาไปเฮ็ดเมนูต้มเค็มแซ่บครับ ปลาต้มเค็มนะ นะครับ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ตลาดใหญ่อีหลีครับ บ่ได้มา 3 ปีครับพี่น้อง เปลี่ยนไปหลายๆ ครับพี่น้อง จุดนี้เพิ่นมุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาเมื่อก่อนนะมันเป็นแบบเอาท์ดอร์นะครับ เป็นกลางแจ้งนะ
บ่ละขาย ทีแรกบ่ละขายเอาบ่
ร้านขายไก่บ้านนะครับ ไก่ลาด อันนี้นะครับ หน่อไม้สดครับ แล้วก็มีพวกปลาดุกครับร้านนี้ครับ อันนี้จะเป็นร้านขายเมนูปลาครับ ปลาชนิดเนาะ ร้านขายปลาลิ้นหมา แล้วก็มีพวกปลาเก็ด พวกปลาสกาง ปลาเวียนไพ ปลารวมพี่น้อง ปลารวม
ปลายังมาขาย
อันนี้คือปลาสะอีครับพี่น้องครับ ปลาสะอีปิ้งกินหรือว่าก้อยกินแซ่บครับพี่น้อง ปลาสะอี ปลาเพาะ แล้วก็มีปลาเสือครับ ปลาธรรมชาติที่ลาวใต้ครับพี่น้อง หลายแห่งครับ มาทีไรก็เจอปลาน้ำโขงขายเต็มตลาดเลยครับ เป็นบรรยากาศชาวบ้านเพิ่นพากันเลือกปลา ปลาน้อย พวกปลารวมนะครับพี่น้อง ก็จะเป็นปลาถืกอวนหรือว่าถืกสะดุ้งครับ หลายๆ ครับ พวกปลาสะกาง ปลาขาว ปลาเวียนไพ ปลาเปี้ยน ปลาลิ้นหมาครับพี่น้อง เป็นปลารวมนะ
บอกเขาจะสั่นแล้ว จังซี่อันนี้ก็เสียใจ ข้อยซื้อมื้อนี้ถืกแต่บ่เต็ม
บ่
ยอดปลาแซ่บครับพี่น้อง ใครที่มักเที่ยวตลาดปากเซก็มาแต่เช้าครับ แนวกินหลายครับ ปลากดครับพี่น้อง แล้วก็มีปลาปากใหญ่ครับร้านนี้ครับ แนวกินแนวแซ่บปลาธรรมชาติครับ โดย สบายดี
สบายดี
แม่ค้าปลาเป็นแซ่บแม่ค้าเนาะ ขายปลาวะเนาะ
โดย แซ่บ
อันนี้ปลาปีกไก่วะเนาะ เอ้ยกันเนาะ
ปลาปีกไก่
อันนี้ขายโลเท่าไหร่แม่ค้าสินะ
โล 120,000
120,000 เนาะ ประมาณ 240 บาทเนาะ ประมาณนี้เนาะ
แม่น 200 230 นี่แหละ
230 เนาะ พี่น้องครับ ปลาแซ่บครับพี่น้อง ปลาไอ้นั่นนี่ แกงแซ่บหน่อไม้ส้มแซ่บพี่น้องนี่ ปลานี่ ปลาปีกไก่ครับ
ของสุดจืน
ครับ ปลาปีกไก่ก็มีพวกแมงสะดิ้งครับ หลายแฮงครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือปลาปากใหญ่เนาะแม่ค้าเนาะ
ปลาปากใหญ่
ครับ หลายแฮงครับพี่น้อง ปลาธรรมชาติจากแม่น้ำโขงครับ นี่คือดินแดนที่มีปลาน้ำโขงหลายแฮงครับ ที่แขวงจำปาสักครับพี่น้อง เป็นแม่ค้าขายพวกแมลงแล้วก็เมนูปลาน้ำโขงครับ สดๆ เลยครับพี่น้อง ร้านขายเห็ดเผาะในตลาดเช้าปากเซครับ เห็ดเผาะผักหวานป่า แล้วก็มีพวกหน่อไม้ต้ม หน่อไม้สดครับร้านนี้ครับ หน่อไม้สด หน่อไม้กิมซุงครับ อันนี้จะเป็นหน่อไม้ต้ม เอาไปกินกับแจ่วกะปิครับ แซ่บพี่น้อง เครื่องแกงหน่อไม้ครับ แล้วก็มีพวกมะเขือกระถิน แล้วก็มะระ มะเขือพวงครับ ดอกกระเจียวหลายๆ ครับพี่น้อง เป็นนี่ครับพี่น้อง ร้านนี้ครับ ร้านเด็ดเลยครับ ใครมักที่นี่ครับ หนังงัว หางงัวครับ หลายแฮงครับ เมนูหางวัวครับ โอ้ พี่น้องครับ ร้านนี้ครับ มะเขือพวง หอยจี้ครับพี่น้อง หอยกาบจี้นะครับ เอาไปผัดเผ็ดกินแซ่บครับพี่น้อง ครับผม หอยจี้ หอยจูบครับ แล้วก็มีหมากต้องครับ ตำใส่กะปูแซ่บพี่น้อง กะปูนาครับ ปูนาครับ แม่ค้าร้านขายอาหารธรรมชาติครับ ที่ลาวใต้ครับพี่น้อง ผักสะแงง พวกผักก็มีเนาะ เกษตรเนาะ ผักเกษตรเนาะ หน่อไม้สดก็มีครับพี่น้อง ครับ อันนี้หอยน้ำโขงวะแม่นี่ นะนี่หอยนะนี่ หอยน้ำโขงวะ หอยจี้นี่ หอยจี้เนาะ ชื่อมันเนาะ โดย หอยจี้ หอยขมครับพี่น้อง หอยจี้ หอยขมครับ อันนี้ครับ ขายได้ดีครับ จะเป็นร้านขายหอยที่ตลาดเช้าปากเซครับ มีทั้งหอยจูบ หอยจี้ครับพี่น้องครับ อาหารแบบสดๆ เลยครับพี่น้อง กะปูนาครับ ต้องก็มีครับ พี่น้องครับ บรรยากาศตลาด เมนูปลาน้ำโขงในตลาดหลายแห่งครับพี่น้อง จะเป็นปลาอีตุ๊ ปลาบอน มีตัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศยามเช้า แม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวที่ตลาดเช้าเมืองปากเซ แขวงจำปาสัก สุดยอดตลาดใหญ่แฮง แล้วก็ปลาน้ำโขงโคตรหลายเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาย่างชมเบิ่งบรรยากาศกันต่อครับ มะระแล้วก็พวกดอกกระเจียวครับ หลายแฮงครับ โอ้โห พี่น้องครับ ปลาอีตู้ครับ ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง ปลาก็กินแซ่บครับ แม่ค้าครับ ปลานี่โลเท่าไหร่ครับ 80,000 กีบเนาะพี่น้อง นี่ครับ ปลาก้อยกินแซ่บครับ ประมาณโลละ 150 บาท 60 บาท ประมาณนี้พี่น้องนี่ ปลาอีตู้ตัวใหญ่ครับ ประมาณ 3 ถึง 4 โลครับพี่น้องนี่ ปลาอีตู้ ปลาอื่น ปลาพอน แล้วก็ปลาอีตู้ ปลาพอน แล้วก็มีปลาเพาะใหญ่ครับพี่น้อง แนวกินแนวแซ่บ สุดยอดเลยครับ ร้านนี้ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ กล้วยไม้ออกดอกงามๆ ครับพี่น้อง กล้วยไม้แล้วก็มีกะปูนาครับ มีทั้งผักทั้งอาหารทั้งดอกไม้ครับพี่น้อง สวยงามมากเลยครับ
ธรรมชาติดอกแค
โอ้ย ดอกไม้สดแล้วก็นี่ครับพี่น้อง ดอกกระเจียวครับ อันนี้กล้วยไม้พันธุ์หยังแม่ค้า รู้จักบ่ชื่อมันนะ
พันธุ์พระเจ้าเนาะ พันธุ์พระเจ้าเราสวย
โอ้ ครับ ม่วงแซ่บแฮงครับ กับแก้เนาะ ดอกกับแก้แบบนี้ครับพี่น้อง นี่นะนี่ นี่ครับ กล้วยไม้สายพันธุ์ดอกกับแก้ครับพี่น้อง เป็นดอกไม้ธรรมชาติครับ กำลังออกดอกสวยงามเลยครับ ปลาพี่น้องครับ ปลาใหญ่ครับ ปลาน้ำโขงใหญ่แบบสดๆ เลยครับพี่น้อง เพิ่งมาส่งครับ พ่อค้าเพิ่งมาส่งครับพี่น้อง ตัวใหญ่แฮงครับ ตัวใหญ่ขนาดครับพี่น้อง สดๆ เลยครับ อันนี้จะเป็นโซนข้างในของตลาด ที่เป็นโซนขายเมนูปลาน้ำโขง มีตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ปลาใน ปลาอื่น ปลาพอน หลายแฮงครับ สุดยอดเมนูปลาน้ำโขงที่ตลาดเช้าปากเซครับ ปลาเพาะแล้วก็มีปลาขาวใหญ่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ 30 โลครับ ตัวใหญ่ขนาดครับพี่น้อง นี่ครับ มีทั้งปลาคบปลาขาวครับ ร้านนี้ครับ ตัวขาวๆ นี่ก็คือปลาคบ ตัวใหญ่แม่นปลาขาวครับพี่น้อง ตัวใหญ่ขนาด เลือกแล้วปลาที่ลาวใต้ครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวพามาย่างชมบรรยากาศข้างในของตลาดครับ จะเป็นโซนอาหารสดครับ เมนูปลาพวกโต 2-3 โลขึ้นไปนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นปลาเคิงครับ ปลาเคิงเอาไปลวกจิ้มกินแซ่บครับพี่น้อง จิ้มจุ่มนะครับ อันนี้แม่นปลาสะอีครับพี่น้อง ปลาสะอีที่ผมซื้อกินไอ้ชุดตลาดแลงนะครับ สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง เมนูปลาน้ำโขงที่ตลาดเช้าปากเซครับ